พรรคไหนมีนโยบายทำความจริงให้ปรากฏและจบ เรื่องคดีฮั้วเลือกสวคดีที่ดินเขากระโดงผมเลือกพรรคนั้น นับแต่คดีที่ดินเขากระโดงชัดเจนว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมที่ดินก็ยังไม่เพิกถอน นี่ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาคดีนี้คงจบไปนานแล้ว ส่วนคดีฮั้วเลือกสวเมื่อนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและพลพรรคสีน้ำเงิน ของอำนาจในรัฐบาลก็เหมือนคดีฮั้วเลือกสวจะเลือนลางและหายไป และอยากตั้งคำถามว่าทำไมพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายหรือพรรคประกาศจะทำเรื่องนี้ต่อ หรือมีอะไรแอบแฝงหรือรอบหน้าแดงกับน้ำเงินจะผสมพันธุ์กันโดยกันส้มออกจากสมการตามที่นักวิชาการให้ความเห็น ยิ่งปกปิดยิ่งอยากรู้ยิ่งเงียบยิ่งอยากให้เปิดเผยคนไทยไม่เคยลืมแค่เพียงไม่พูด หากพรรคส้มหรือพรรคฟ้าหรือพรรคใดๆประกาศก่อนการเลือกตั้งจะทำความจริงเรื่องคดีฮั้วเลือกสวและที่ดินเขากระโดงให้ปรากฏและจบ ผมเลือกแน่นอน แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อยากให้พรรคหนึ่งพรรคใดประกาศให้ชัดเจนเหมือนที่ผมต้องการหรือไม่ ถ้าใช่ ขอเสียงหน่อยครับ